เป็นการไหว้อ้อยย่อคู่ค่ะ ยก
เอาย้อนครับย้อน
เอาเด้อคอนไว้ผู้ใดสิแถมก็มาเด้อ คนแจกคอนไว้
แม่นว่า เด้อนายแม่นว่าเด้อนายสาธุเด้อข้าสิย่อมือน้อมมือน้อมประนมก่อนวอนกล่าววอนกล่าวคุณพระเทพทนเท้าถึงฝ่ายลำแลว่าละนี่ข้ามาลำโจทย์แก้ขันแข่งในงานสาธุเด้อธุเด้อคุณบิดามารดา มารดาคุณครูบาอาจารย์ในสองยันยำโอคุณพุทโธคุณธรรมโมเจ้าโมเจ้าคุณสังโฆไหวต่อย่อพระก่อนกับก้มคุณแก้วในสามคุณนาคน้ำทั้งเมธรณีคุณนาคน้ำทั้งเมธรณีเสด็จมาทันทีรักษาคุณค่าคุณขันหาให้มารวมธาตุสีคุณขันหาให้มารวมธาตุสีดินลมไฟและน้ำและน้ำมีคุณล้นเหลือหลายนบน้อมไหว้คุณพ่อปิตากับทั้งคุณมาตานบหาแรงเศร้าทั้งคุณเท่าตายายปู่ย่าขอให้มาซอยคำซอยคำคืนนี้แม่ลำไหว้ทุกกรรมไต่ออกเนื้อตกย่อมือยกใส่หัวตัวน้อมคุณเทียนพร้อมผู้คายออกปองให้สมองผู้ข้ากะลิ้นเลื่อยดังฝนสดสาดนยาจนตั้มไตติดสดสาดนยาจนตั้มไตติดคุณพระจันทร์อาทิตย์ฤทธิแรงแสงกาคุณดาลากะโอยน้อลอยเลือนลอยเลือนเดือนดาวใส่สองคุณญาติพี่น้องพี่น้องให้น้ำป้องปินปองล่ำแอวรองเอาเสียงสูงดังห้องล่ำแอวรองเอาเสียงสูงดังห้องเดิกมาเป็นเสียงท้องของคือคำเบาเพราะฉะนั้นเข้าของกินสิ้นตอนนี้
ได้แล้ว ผู้จะขึ้นแมวล่าได้แล้ว
เอามือแรงนะ
ขอวอนให้สิ้นดิน
ฮะ
เอามือแรงอ่ะ
ป้ายามยาวลำให้เจ้าให้จูบหูคนลำให้เจ้าให้จูบหูคนขอให้เสียงลำ
เออ ได้แล้วได้แล้ว
ยาวใกล้หรือไกล
ขึ้นแมวล่า
เจ็บหรือไข้วัดไอจะได้พานีนอแม่ขอให้
ยอดเลยแหละ
ได้เกิดแล้ว
ข้อผู้ข้ากะกลมเกี้ยงเก่าก่อนสาธุทอนคุณถูกคุณเทียนลำแข่งขันสังเวียนสังเวียนให้เรียนป้านบักตุ้มจีลำก่อนไหนขอให้
เกิดเลยแหละ
ข้างล่างตบมือแปะๆพุ่นแล้ว
คนฟังนิ่งฟังนิ่งหญิงชายนำสองเอาให้คนมักยอง
เกิดเลยแหละ
เด้อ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 
เอาครูดิขึ้นไปเลยบ่ เอาครู
<laughs> จบ
มาหลังหมูไหม
จบพอดี
จบเลย
เออ
พอเป็นหยังสิบีสิห้องเองเอา
เอาแล้วละติจบละติ
จบแล้วค่ะ
จบเลยเป็นบอสสิบี
เดี๋ยวจะเรียกขึ้นเวลาด้วยลูก
เอาบ่เติ้นติเติ้นได้ป่ะมีก่อนเติ้นบ่
โอ้ละนอ
ทันบ่
แมวล่ะ
ขึ้นตลกก็พอ
เป็นตลกก็พี่บอยพี่บอยล่ะเล่นตลกนั่นแม่มือนี่
เอากับมือแรงก็ขึ้น
นะ
อ้าว
เช็คเช้า
พุทธังสังฆังสรณัง
นี่ดีใจหลาย ดีใจหลายเอา ดีใจหลายจะขึ้นตลก
นี่คือตลกแล้ว
ธัมมั
เป็นตลกเถอะติ
โอ้ยบ่รับเขมร
ง เอา
เอาละเอาละ
ที่ยังนี่ โอ
แต่ว่าพุทโธธัมโมธัมมังกันยังยากอยู่
เรียกขึ้นเวลาลูก
ยละนอ
โอ้
ลำมวนปะนี่ไปแบก
หมอลำกับหมอแคน หมอลำกับหมอแคนคือสีเดียวกัน
เอาเขาจะสิไปยังคุณเบิ่งทางคุณบัดที่นี่
สองลำแข่งกันแล้วพ่อเอาคันหนึ่งกัน
แม่นว่า อหย่างน้อ
ไม่หยังล่ะเนาะโอ้ยห้าแดกดาก
โอ้ ย
คนเบิ่งหนีหมดแล้วพี่น้องบัดที่นี่
ฮะ
ปีหน้าไปแบกปูนขายเด้อมาเสียงดีบัดนี้
เนาะ
โอเคแล้วนี่นี่นี่พ่อนี่คนที่จะล่ำไปเบิ่ง
เป็นจังไหน เป็นจังไหน
ฮะ
พอลุงแม่ป้าพออีป้าพออีแม่
เจ้าล่ำหึงบ่ไอ้บอกตรงๆบ่
ว่า
เป็นตาสแต็ก
เราล่ำเอิ้นผีฟ้า เราล่ำเอิ้นผีฟ้า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้
เฮ้ยเฮ้ยอาพยศไปดิ
ย เอามาพอดีมา
อย่าลืม
ฮะ
ก่อนล้ำ
แต่มันยูโรตัวนี้อยู่ใกล้กัน
โอ้ยข่อยล้ำตอนนี้ล้ำมา30 ปีที่แล้ว
บ่ ยูโรไปใช่ไหม
โอ้ยได้ใช้
โอ้ยเฮ้ย
นี่พวกเขาสิได้เห็นบ่เขาบ่ปาก
ไหน
เล่นไปมันโอ้ยได้ใช่
มาเข้าไปอาจารย์
นี่พวกเขาสิได้เขาฮอดบ่ปากเขาเล่นไก่มันโอ้ย
มาพ่อมา พ่อพญา
ลูกไส้ผมนี่ก็เอาเล่นบอลลูกไส้ผม
เอาเด้อผู้นี้ละพ่อเอาเด้อผู้นี้ละแม่ มาฮอดแต่แม่นปานนี้ ฟังเสียงคืน คืนคืน เอาเลยพ่อ เสียงส่งมาอีแกสุดแสดงมันก็ว่าไปสิตัวเนาะ
มวนนี่แหละมวนนี่แหละ
แต่ว่าเขาเอาขี้มัน เราต้องรับเอาขี้มัน
โอ้ยแต่ โอ้ยหมอลำยังไม่แต่
มักเบ้าตันแต่แล้วมันไหม แล้วมันแล้วขยัน
หอดไปแรกแล้วก็นอนแล้ว
เอาอีก
นะ
หอดไปแรกแล้วก็ประมาณแหละ
เอาอีกไหม
มันบ่นอนขันมีสากมัน
ก้อนหลอกคุ้มค่อยแบบนี้ก้อนหลอกคุ้มค่อย
เออเอา
เอามาก้อนเขมิ้น เอา ก้อนเขมิ้นด้วย
ครับพระถึงบรรยากาศด้านหลังเวทีครับผม ตอนนี้หมอแคน
เออจัด
อันครับผม
เออจัด
โอ
กำลัง
จัด
ต่อ
้
เออจัด
จะเป็นพวกเขากันเด้อ
อุ้ย ยังไงว่าพวกเขากัน เออ
มาน้ำกันอยู่คือบ่ไปผู้คนบ้านเดียวกันอยู่คือบ่ไปน้ำกันได้นี่
จัดเอ้ยจัด จัดเอ้ยจัด
โอ้ย
จัดเอ้ยจัด
ห้าแดกดัก
อ่ะก้อนเขมิ้นแหม่ มันโมแมนบ่
บอ
โอ
แต่ว่ากล้อง
้
YouTube แตกหนีหมดเลย
แต่ว่าเอาลองอย่างนี้คน
กล้อง YouTube มาหลายๆ
ฮะ
เบิ่งซ้ำกันก็ฝนตกค่ำ
โอ้สุดยอดสุดยอดครับพี่น้องครับบรรยากาศยามแรกๆครับเอาเนื้อหัวมวนกันไปครับ
เดี๋ยวก่อนที่ไปทอง ก่อนล่ำไปขึ้นอยู่แต่ว่าก่อนเป็นคนพอตำราเหรอเดี๋ยวนี้
นี่
เมื่อนั้นเป็นคนพอตำราแล้ว
โอ้ยลงเดี๋ยว
เอินลูกเด้อเอินผมเด้อครับเดี๋ยวจะมาเป่าให้
เออ
เป็นยังไง
แม่นอยากซ้อมไหม
บรรยากาศ
นะ
ตะกี้
เมื่อคืนมาหอดกันหมู่
พอได้สองสามยกแล้ว
ฝนตกช่วงตี
เรารับ
2กว่าๆนี่
บ่
อยากอายว่าได้ตก
แห้งบ่
ฮะโอ้ยแห้ง
บ่แห้ง
รับก่อน
เติบ
ครับหลังจากเบิ่งบรรยากาศเพิ่น
ไม่ได้จังไรเนาะ
แม่
ฮ้องหมอลำใส่แคนนะครับเดี๋ยวผมพาอัปเดต
แต่ว่าทีมงานก่อน
โอ
เบิ่ง้
ยไปใส่หน่อยไปใส
เวทีครับผม
่
แต่กระทั่
ว่าไปถึงไหนพาชมหลัง เวทีครับผมหลังเวทีครับ ตอนนี้ เรียบร้อยไปน่าจะ 90% แล้วครับผม สถานที่กว้างขวางครับ แดดออกเปรียงๆเลยแหละครับพี่น้องเลย แดดออกเปรียงๆเลยครับ
เขาย่านผี ย่านผี ผีใบหัวบ่
ตอนนี้ประมาณ4 โมงครับผม4 โมง นี่ครับพี่น้องเวทีเฮา ผมว่า 80% แล้วครับผม ผู้ใดอยู่ไกลมาได้ครับตลาดฉลองกรุงครับผม ลาดกระบังครับ ไลฟ์สดโดย จูดี้นี่ครับทีมไลฟ์สดมาแล้วครับผม โอ้พื้นที่ สุดยอดเลยครับผมพื้นที่วันนี้โอเคเลย ปลอดฝนครับปลอดฝนปลอดฝน ฝนตกแต่เมื่อคืนครับ ตอนทีมงานเดินทางมาผมมาครับ จากหมอชิตมากับฝนตกตลอดเลยครับจนฮอดนี่แล้วก็ ตื่นเช้ามาครับหายครับฝนหายแล้วครับตอนนี้พื้นที่โอเคมากเลยครับผม ย้อนแสงครับท้าไปที่ย้อนแสงครับเดี๋ยวสัก พักหนึ่งนะครับเนาะให้เพิ่นขึ้น ฉากขึ้นหยังเรียบร้อยเดี๋ยวผมมาอัปเดตสถานการณ์ให้เบิ่งอีกครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ด้วยครับส่ำนี้ครับผมฝากนะครับป๋าโก้ลำเพลิน Official ครับช่องน้องใหม่ครับผมนำเสนอคลิปให้เบิ่งครับ กดติดตามกดซับบักกระดิ่งนำด้วยครับเด้อเพื่อว่าจะได้ แจ้งเตือน ให้พี่น้องได้ เบิ่งคลิปกันครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้แล้วครับเนาะครับขอบคุณหลายๆที่ติดตามครับผมสวัสดีครับ